สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแฟนต้า ที อาร์ คาร์ นะคะ วันนี้แฟนต้าอยู่ที่ ที อาร์ คาร์ เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะคะ บริษัทรถยนต์มือสองที่เปิดดำเนินการมากว่า ยี่สิบ ปีค่ะ และมีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะแฟนต้าก็จะพามาดูกระบะดีไซน์ล้ำสมัยค่ะ เท่แกร่งไม่ซ้ำใครนะคะ กับ MG Extender Grand และ MG Extender Giant ค่ะ ดีไซน์จุดเด่นของ MG Extender Grand คันนี้นะคะ อยู่ที่กระจังหน้าแบบ Big Design ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ออกแบบมาให้ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูหรูมากๆเลยนะคะ ส่วน MG Extender Giant นะคะ กระจังหน้าแบบใหม่ค่ะ มาพร้อมกับไฟคู่หน้า แอล อี ดี สวยงามมากๆเลย มาดูที่ตัวรถกันบ้างดีกว่าค่ะ คันนี้สีสวยเดิมจากโรงงาน ภายในกว้างขวางมีพรมกระดุมจากที่ ที อาร์ คาร์ มอบให้เหมาะกับการใช้งานมากๆเลยค่ะ โปรโมชั่นวันนี้ออกรถที่ ที อาร์ คาร์ เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ แถมฟรีขัดสีเคลือบเงาให้สวยทุกคัน แล้วยังมีบริการฉุกเฉินช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สำหรับวันนี้แฟนต้าขอตัวลาไปก่อน คิดถึงรถมือสอง คิดถึง ที อาร์ คาร์ เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะคะ สวัสดีค่ะ